Exclusive.
เอาละค่ะกลับเข้ามาช่วงที่2นะคะโอ้โหมาคุยกับ5หนุ่มพลทหารดารานักร้องกันต่อเลยนะคะแหมปลดประจำการกันแล้วนะคะเหลือแต่น้องชินนี่แหละนะฮะก็ยังอยู่กับเรานะอยู่กับกองทัพ
ครับ
เน้นมากเลยอะ
บกนะคะ
เหมือนเอาผมมาซ้ำเติมยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะเพราะทุกเบรกเข้ารายการมาจะบอกว่า
ก็ นี่ไง ไม่
4พลทหารที่ปลดแต่ยังเหลือน้องชินอยู่กับเรา
พี่ย้ำเพราะว่าเบรกนับจากนี้ไปเนี่ยน้องชินจะช่วยพี่เป็นพิธีกรไง
อ๋อโอเค โอเคเพราะไหนๆก็อยู่แล้วใช่ไหมโอเค
ไหนๆก็อยู่แล้วก็ช่วยพี่เลยนะช่วยทำงานนะฮะอ่ะกวินเลยตกคิดอยากจะเป็นทหารต่อไหมหรือว่าวางแผนจะทำอะไรนับจากนี้
อ่า อ่า
คือจริงๆผมวางแผนตั้งแต่แรกแล้วครับว่าก็จะมาอยู่ปีหนึ่งแต่ว่าไม่ได้จะสมัครต่อหรือว่า
อืม อืมอืมอืม
ไปสมัครเป็นนายสิบอะไรแบบนี้ครับจริงๆแล้ววางไว้ว่ามันจะเป็นความทรงจำที่ดีสำหรับผมแค่ในปีนี้แล้วก็สอนผมอะไรได้มากแล้วก็เยอะด้วยนะครับก็จะใช้ชีวิตตรงเนี้ยเอาไปใช้กับชีวิตข้างนอกอะครับ
อืม อืมแล้วมีแผนจะเขียนบันทึกเขียนหนังสืออะไรไหม
ใช่ ก็อาจจะเล่าให้เพื่อนฟังหรือใครที่จะเป็นทหารต่อครับก็ปั่นปั่นไปเรื่อย
ว่าเล่าว่า อ่ะกรุณาดูปากกวินฮะเล่าว่า
เล่าว่ามันจะเป็นชีวิตอีกแบบหนึ่งที่คุณอยากที่จะเป็นนะครับ
เออ
ใช่ก็ลองสมัครกันเข้ามาดูนะครับคือจริงๆแล้วคุณวินตอนนั้นน่ะจับใบดำใบแดง
เออ
แล้วก็ลุ้นเอาว่าจะเป็นหรือไม่เป็นแต่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้มันไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่เราคิดก็อยากที่จะสมัครมากกว่า
อ
และนี่คือืเหมือนดวงจะเป็นเลยนะ
ม เออ
ใช่
เพราะว่าต้องให้กวินเล่าเหตุการณ์ตอนที่จับ
ทำไมอ่ะ
คือตอนผมจับอะครับผมเป็นคนสุดท้าย
เออ
ก่อนคนสุดท้ายด้วยซ้ำ
เออ
คนลอง
เหลือสองคน
แล้วมันเหลือใบแดงหนึ่งใบดำอีกหนึ่ง
ใบดำหนึ่งใช่
อ๋อ
คือ 50-50 อ่ะ
50 50
อ๋อ
ใช่ คนข้างหลังก็ยิ้มผม 06
ไม่แล้วคือใบแดงมีกี่ใบนะ
ใบแดงมี15ใบครับ
เป็น1 ใน 15จากกี่คน
300คน
โอ้โห
ดวงจะเป็นน่ะดวงจะเป็นน่ะ
เห็นไหม เห็นไหม นี่ไหมคนได้ใบแดงนี่ไม่ธรรมดานะน่ะ
เออ จริงๆสัตหีบปกติทุกปีมันจะเต็มนะครับแต่ปีผมที่ผมไปเนี่ยก็ไม่เต็ม
เออ
เนี่ยดวงเห็นไหม
น่ะเห็นไหม
ใช่
จะได้กลับมาอยู่ในอ้อมออดอ้อมกอดของกองทัพบกเห็นไหมโอ้โห
ใช่ครับ ใช่
ก็ดีแล้วทำให้เราแข็งแกร่งออกไปแต่ว่าออกไปก็จะทำในวงการบันเทิงใช่ป่ะเหมือนเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับก็จะกลับไปทำงานในวงการบันเทิงแล้วก็ไปช่วยพ่อแม่ที่บ้านด้วยครับ
อืม
คือตั้งแต่เราเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นความคุ้มค่าของพ่อแม่มากขึ้นครับจะรักเขามากขึ้นเพราะว่าใน 3 เดือนเราจะไม่ได้เจอไม่ได้โทรไม่ได้คุยกับเขาอะ
เออ อ๋อ
แล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ พอเรามาถึงจุดเนี้ยเราก็อยากที่จะคุยกับเขามากขึ้นเราจะเข้าใจเขามากขึ้นโดยที่ว่าเราโตขึ้นตอนที่เราเข้ามาเป็นทหารนะครับ
อ๋อโอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมประโยชน์ของการมาอยู่ในกองทัพมาเป็นทหารเกณฑ์นะคะได้ฟังจากน้องกวินเลยแล้วออกไปจะแต่งเพลงอะไรที่ร้องเพลงอะไรที่เกี่ยวกับ
คือผมก็แต่งเพลงอยู่ในค่ายกับชินอยู่แล้วนะครับ
ทหารไหม แต่
ตอนแรกอะครับพอตอนแรกอะเป็นโปรเจกต์ที่ผมกับกวินอะทำด้วยกันผู้ผมพยายามหา
เออเออเออ
sound design อะไรใหม่ๆแล้วก็ประยุกต์ใช้กับแบบสิ่งแวดล้อมที่เรามี
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
นะครับอย่างเช่นกองทหารเกียรติยศอย่างเงี้ยครับเวลาซ้อมกองทหารหรือเวลามีกองทหารเกียรติยศเนี่ยก็จะมีท่าวันทยาวุธใช่ไหมครับก็คือแบบ
อืม อืม
ตบปืนแล้วก็วันทยาวุธใช่ไหมฮะไอเสียงตบปืนเนี่ยแหละเอามาเป็นเสียง
เอามาเป็นอ๋อ
ในเพลง เสียง clap ในเพลงเหมือนเสียงปรบมือในเพลง
อ๋อ
ซึ่ง
อ่า
ก็เพลงล่าสุดที่เพิ่งปล่อยไปเพลงชื่อจับย่อเพราะว่าปล่อยมาตอนช่วงสงกรานต์
ชินเอ็กกวินนะครับลองเข้าไปดูนะครับ
เออ
ลอง search ดูเพราะ
หลัง
ใน
จากรายการเนี้ย
ว่าส่วนมากมันจะเป็นเพลงแบบตืดๆเป็นเพลงตืดๆแบบเพลงสนุกสนุกเหมือนสายย่อครับเพราะฉะนั้นด้วยเนื้อร้องหรือท่อนอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้ขนาดแต่ว่าด้วยดนตรีมันจะเป็นเพลงที่สนุก
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เอาเสียงอันนั้นเข้าไปใส่ในเพลงด้วย
อ๋อ
ใช่ก็เลยแบบมีการทำอย่างนี้ด้วยกัน ซึ่งแปลกเพราะว่าผมกับกวินอ่ะก่อนที่จะเข้ามาเป็นทหารอ่ะ
เออ
รู้จักกันผ่านๆมาก
อืม
คือหมายถึงว่า คือมันอยู่ในแวดวงเดียวกัน แล้วมีเพื่อนกลุ่มเดียวกัน แต่ไม่เคยจะเจอกันเลย
อืม อ๋อ
แต่มาสนิทกันที่นี่แล้วก็มาค้นพบว่าเฮ้ยเรามีอะไรที่มันคล้ายกัน
โอ้ดวงชะตาจริง
มันก็เลยได้เริ่มโปรเจกต์ได้เริ่มอะไรอย่างนี้ขึ้นมาด้วยกันมันก็เลยกลายเป็น้ว่าเฮ้ยมันก็เลยได้เจอเพื่อนที่ชอบในสิ่งเดียวกัน
โอ ย
แล้วมันก็เลยทำออกมาสนุก
เออเพราะฉะนั้นพี่รอลุ้นเลยเนี่ยพี่เชื่อว่าคุณผู้ชมก็รอลุ้นนะเดี๋ยวต้องมีอีก
มันมี รับรองครับ
ตั้งวงกันเลยเนี่ย5ลายพรางเนี่ย
ผมว่าต้อง
ฮะ
ตั้งชื่อวงให้ด้วยฮะ
เออตั้งชื่อวง
ไปขอ
วงลายพราง
นี่เลย
พี่เก่ง
Band of Brothers
ต้องใช่ไหมใช่ไหม
อ่า ใช่ไหม
ต้องไปขอพี่เก่งก่อนนะฮะเดี๋ยวจะไปโดนเรื่องลิขสิทธิ์นะพี่เก่ง
เก่งลายพรางนะ
ไปโดนเรื่องลิขสิทธิ์นะฮะคือเรื่องหนึ่งที่กวินพูดมาก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของความเป็นเพื่อนมิตรภาพ อันนี้
อืม
มันเกิดขึ้นเอง เพราะว่า หลายคนบอกว่าเฮ้ยมันต้องใช้เวลานานนะที่จะรู้จักคนคนหนึ่งอยู่ถึงจะรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงจริงๆไม่ต้องใช้เวลานานแค่อยู่ด้วยกัน24
เออ
ชั่วโมง
เออเรายิ่งมาอยู่ในสภาพอยู่ในกองทัพที่ต้องมา
ใช่ครับคือ
นอนด้วยกัน
เหนื่อย
จะหนีกันไม่ได้ครับ
แปรงฟันด้วยกันกิน
เออ
นอน
ข้าวด้วยกัน
โดนแดดด้วยกัน
แล้วก็เห็นไม่แล้วที่สำคัญเห็นกันหมดหรือเปล่าเออ
เห็นกันหมด คือ
อะไร
เรื่องนี้ไม่ได้ทำให้สนิทนะแต่ว่า
อ๋อ
เรื่องนี้จะทำ
<laughs> รักกันมากขึ้นอย่างนี้เหรอ
ก็ใช่ไง
ให้มันข่มกันไม่ได้พี่
อ๋อ แบบว่าแบบ
เรื่องนี้มันจะทำให้ข่มกันไม่ได้
เอางี้แบบเวลายืนชงยืนฉี่หรืออาบน้ำด้วยกัน
ข่มกันไม่ได้
อ๋อ
ก็อยู่ที่ว่ายืนไกลจากโถมากแค่ไหน
โอ้โห
ข่มกันไม่ได้
อันนี้เป็นเรื่องของลูกผู้ชายเขาคุยกันนะคะ
สนุกสนุกครับสนุกสนุกไม่คืออยากจะให้รู้ว่าจริง
พี่
ๆ แล้วทหารไม่ได้เครียดไง
เออใช่จริง
คือในมุมของความมีระเบียบวินัยในมุมของการฝึกในโอเคทหารมันต้องฝึกและต้องเข้มแข็ง
อ่า ใช่อ่า
เพราะว่าเราเป็นรั้วของชาติ
อ่า
เรามีหน้าที่ที่จะต้องปกป้องประเทศชาติ เรามีหน้าที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชน
ใช่
เราต้องเข้มแข็งไม่เข้มแข็งไม่ได้เพราะฉะนั้นในการฝึกเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น
ใช่ ใช่แต่เวลาอยู่ด้วยกัน
แต่ในมุมของการที่แบบเล่นเนี่ยทหารเป็นอะไรที่สนุก
นอก อืม ใช่
เพราะว่ามันคือกลุ่มผู้ชายที่อยู่ด้วยกันแล้วมันสนุกตลอดเวลา
เออเนอะ
มันจะมีอะไรฮาๆเล่น
เฮ้ยชาติเดี๋ยวชาติหน้าพี่ขอเกิดเป็นผู้ชายแล้วกัน
ใช่ไหมพี่
เออแล้วพี่ก็จะเรียนรอดอ
ลองทหารเลย
อ้าวโอ้
เปล่า
ไม่เป็นไร
พี่ก็จะสมัครแหมพูดมา
เรียนรอดอแล้วก็สมัครด้วยเลย จะได้มีทั้งหมดแบบ
อ๋อ
5 ปีไปเลยพี่กลัวอะไร
ไม่ใช่อยากเป็นผู้ชายคืออยากจะได้อยู่ด้วยตอนอาบน้ำกับตอนเข้าห้องน้ำแค่นั้นแหละ
อ๋อ
แค่เรื่องนี้ใช่ไหมครับ
เอ้ยแหมลืมมันไปลืมมันไปอ่ะต่อจากเรื่องดนตรีมาน้องเอียงน้องเล่นดนตรีป่ะ
จริงๆแล้วแต่ก่อนเคยเป็นนักร้องครับ
เห็นใน เออเห็นในเฟซอยู่แวบๆเพราะ
เคยเป็นนักร้องอยู่แล้วก็ตอนหลังมาเป็นดาราอยู่ช่อง8ครับ ใช่เป็นนัก
คิดว่าจากนี้คือก็อยู่ในวงการบันเทิง
ก็ ครับหลังจากเสร็จแล้วจริงๆแล้วการเข้ามาก่อนหน้านี้นี่ผมคิดว่าคือเข้ามาเพื่อเปลี่ยนตัวเองมันมีช่วงก่อนหน้านี้ที่ก่อนผมเข้ามารู้สึกว่าไม่ชอบตัวเองในเวอร์ชันเนี่ยครับเป็นคนที่
อืม อืม อืม
ตื่นก็สาย
เออ
ไม่ค่อยจะ เขาเรียกว่าอะไรอะเข้าอกเข้าใจคนอื่นหรือว่าบางทีเขาเรียกว่า
อ่า
self-center เกินไปอะไรเงี้ยก็คิดว่าเอ้ยไม่ชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองทำยังไงดีอ๋อเรายังเหลือทหารที่เรายังไม่ได้
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า อ่าอ่า
complete ยังไม่ได้แบบเสร็จภารกิจกับมันอะไรเงี้ย
เอียง
อ่า
ก็เลยคิดว่า
บวชก่อนเข้ามาด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ครับคือรู้สึกว่า
เลี้ยงบวชก่อนเข้ามาพี่
มีช่วงหนึ่งที่แบบว่า
อ๋อ
มันจะมีช่วงวัยรุ่นที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราทำอะไรอยู่นะเรา
เออ
ไม่มีจุดมุ่งหมายไม่มี motivation ไม่มีอะไรเลยก็เลยคิดว่า
อ่าอ่าอ่า
เหลือบวชกับเป็นทหารเนี่ยทำสองอย่างพร้อมกันไปเลย7-8 เดือนแล้วก็กลับไปทำงานคิดว่าน่าจะได้เป็น
เออ
เราในอีกเวอร์ชันหนึ่งที่สามารถทำงานแล้วก็ทำอะไรได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆได้ความนิ่งความมีสมาธิจากการบวชแล้วก็ได้ระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตจากเป็นท้หารมันก็เลยเหมือนกับว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะพอใจในสิ่งที่ตัวเองใช่ใช่ครับ
เออ โอ ครบแล้วนะเนี่ยทั้งบวชทั้งมาเป็นทหาร
ใช่ครับค่อนข้างที่จะได้อะไรกลับมาเยอะพอสมควรเลยไม่เสียเวลาที่เสียไปเลยครับ
โอ้โหแล้ว
อืม
สมัครไหมคิดจะสมัครถ้ามีตำแหน่งจบปริญญาตรียังเอาก็ใน
จบปริญญาตรีครับ
ไหนร้อยไปเลย
ถ้าในร้อยสิเออต้องในร้อยพี่นึกว่าแบบว่ายังเรียนไม่จบกัน
โอ้ ครับ
อันนี้สายชงเพราะว่าอยู่อีกปี
ก็
อ๋อ
นึงไอ้ชงตลอด
หาเพื่อนหาเพื่อน
ครับ
อ๋อ
แต่มาที่สั่งแดกผมกระจายเลยนะ
<laughs> พลทหารชิน
เออ
หมอบก่อนเลย
ม็อบ
ปฏิบัติเออ
<laughs> นะครับประมาณนี้ครับ
โอเคได้ได้อ่ะน้องหลุยส์อ่ะทำวางแผนชีวิตจากปลดประจำการแล้วทำอะไรบ้าง
ครับ ครับก่อนที่ผมจะเข้ามาเป็นทหารผมเป็นนักแสดงครับเป็นนักแสดงอยู่ช่อง7 พอปลดจากทหารไปก็จะไปเป็นนักแสดงต่อแต่คือตั้งแต่ผมเด็กมาครับครอบครัวทางฝั่งคุณพ่อผมที่อยู่ฝรั่งเศสเป็นทหารกันมาหมดครับคุณปู่ผมก็เป็นทหารแล้วทีนี้คุณย่าผมที่นั่นนะครับเขาอยากให้ผมเป็นทหารมาก
เออเออเออ อืม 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 อืม
ก็เลยผมก็เคยดูเรื่องจะเข้าโรงเรียนทหารนู่นนี่แต่ว่าก็มีติดเรื่องกฎหมายนิดนึงครับคือพ่อไม่ใช่สัญชาติไทยโดยกำเนิดเราไม่สามารถ
อืม อ๋อ อ่า
ในเคสเดียวกับชาโน
เข้าเตรียมทหารที่ประเทศไทยได้ครับ
อ๋อไปเรียนจปรอะไรไม่ได้อืม
ใช่ครับเรียนไม่ได้ผมก็เลยความจริงก็คิดมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าวันหนึ่งเราก็จะสมัครทหาร
อืม
มาลองเป็นเพราะว่าชอบความเป็นทหารครับ
อืม
ซึ่งพอผมปลดไปผมก็จะไปเป็นนักแสดงแต่ว่าถ้าผมมีโอกาสจะได้รับใช้ชาติในรูปแบบทหารผมก็เต็มใจจะทำเหมือนกันครับ
อืม อื
ครับ
มเป็นอะไรนะ militaire
Militaire ฮะ militaire
Militaire
militaire de guerre
militaire de
Militaire
นะคะ
guerre
พอดีเรียนมานิดหน่อย
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
<laughs> ได้ได้
นะคะ
นี่ลูกครึ่งฝรั่งเศสเหมือนกันนะ
อ๋อฝรั่งเศส
ครับ
ฝรั่งเศส
parler français
Un petit peu, oui.
Oui, oui, oui.
เออ อะไรนะ un peu
Un peu.
Un peu, un peu,
no
Vous
un peu.
no
parlez français aussi?
อ๋อ un peu
อ่ะงงเลย
Oui, un peu.
un peu พูดภาษาอังกฤษเอ้ยพูดภาษาฝรั่งเศสได้ไหมได้นิดหน่อย un
ได้นิดหน่อยได้นิดหน่อยได้
ครับ
peu เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกับน้องๆกันต่อนะคะว่าชีวิตนับจากนี้แล้วมีอะไรแล้วที่สำคัญพลาดไม่ได้นะคะโอ้โหให้ย้อนเลยว่าตอนอยู่ในกองร้อยเนี่ยเขามีความลับของแต่ละคนยังไงกันบ้างนะคะพักกันก่อนสักครู่ค่ะ
Exclusive.